หมาแมวเพื่อนรักตอนกองทัพมนุษย์จิ๋วเพื่อนผู้ช่วยเหลือ จุกมะลิฟ้ายังคงติดอยู่ในโลกมนุษย์จิ๋วหลังจากการผจญภัยครั้งก่อน แต่ในครั้งนี้พวกเขาได้ค้นพบว่ามีเงามืดบางอย่างกำลังปกคลุมอาณาจักรมนุษย์จิ๋ว เมืองที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวากลับเงียบสงัด ผู้คนหวาดกลัวและมีกองกำลังลึกลับเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด เมื่อทั้งสามออกตามหาเบาะแสพวกเขาได้พบกับกองทัพมนุษย์จิ๋วกลุ่มหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดิน พวกเขาคือกลุ่มนักสู้ผู้กล้าหาญที่กำลังวางแผนต่อต้านศัตรูที่มองไม่เห็น กองทัพลับนี้เปิดเผยว่ามีผู้บุกรุกจากอีกโลกหนึ่งกำลังพยายามยึดครองอาณาจักรมนุษย์จิ๋ว และพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนต่างโลกอย่าง จุกมะลิและฟ้า เพื่อเอาชนะศัตรูจุกมะลิฟ้าและกองทัพมนุษย์จิ๋วต้องร่วมมือกัน พวกเขาวางแผนบุกเข้าไปในปราสาทกลางเมืองที่ถูกยึดครอง ที่นั่นพวกเขาพบกับผู้อยู่เบื้องหลัง เงามืดปริศนาที่แท้จริงคือใครกันแน่ โลเมกามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ และพวกเขาจะสามารถช่วยมนุษย์จิ๋วให้เป็นอิสระได้หรือไม่ การต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น และความจริงที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผย